กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาน้องไหมแก้วเนาะค่ะเนาะงวดก่อนกับเขาจังๆค่ะท่านผู้ชมเก่าหนึ่งเก่าหนึ่ง งวดนี้ลูกผีแม่ลูกอ่อนมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมมาหาน้องไหมแก้วอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศล อยากได้ชุดนักเรียนค่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขน้องไหมแก้วเป็นเลขสามโตวเนาะค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกันน้องไหมแก้วพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกันน้องไหมแก้วพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะโอ้ยน้องไม้แก้วเนาะแม่นเนาะบอกเลขแม่นเนาะครับเนาะ ถูกทั้งบ้านเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ บ้านน้องไม้แก้วถูกทั้งบ้านครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะน้องไม้แก้วเนาะ
ค่ะ
ครับผมเพราะว่าเลขหกกลับขึ้นเป็นเลขเก้าครับท่านผู้ชม เงินข่าวว่าฝันอีกแล้วบ่ครับน้องไม้แก้ว
ค่ะ
ครับผมฝันแนวใดเนาะครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าผีแม่ลูกอ่อนมาหาค่ะ
ผีแม่ลูกอ่อนมาหา
ค่ะ
อืมครับผมเนาะ มากแนวไหนล่ะ
มากับหมู่ค่ะ
เอ้ามากับหมู่ผีแม่ลูกอ่อนบ่ครับ
ค่ะ
อืมครับผม
เพิ่นบอกว่าอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลค่ะ
อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศล
ค่ะ
อืมครับผมเนาะ เพิ่นอยากได้หยังล่ะครับส่วนบุญส่วนกุศลครับ
เพิ่นอยากได้ เป็นของนักเรียนค่ะ
ลูกผีแม่ลูกอ่อนบ่ครับมาหานี่
ค่ะ
โอ้ยงวดที่ผ่านมานี่ก็ลูกผีลูกผีแม่ลูกอ่อนมาเขียนเลขให้บ่ครับน้องไม้แก้ว
ค่ะ
เพิ่นอยากได้ของนักเรียนแนวใดครับ
เพิ่นอยากได้แบบชุดเรียนค่ะ
อยากได้เสื้อผ้าชุดนักเรียน
ค่ะแล้วก็
อุปกรณ์การเรียนกระเป๋าสมุดหนังสือ
ค่ะ
ปากกาเนาะ
ค่ะ
ครับผม ผีแม่ลูกอ่อนเพิ่นมากับลูกเพิ่นบ่ครับ
ค่ะ
อืมครับผมจั่งใดอีกครับบัดนี้
แล้วลูกเพิ่นก็มากับหมู่ค่ะ
หมู่ก็มาอีก
ค่ะ
อืมครับผมเนาะ ครับ
หมู่เพิ่นก็ขอเหมือนกันค่ะ
หมู่ก็ขอคือกัน
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าหมู่เพิ่นบ่ได้ขอ เสื้อผ้านักเรียนค่ะ
ขอหยังครับ
ขอแค่ กระเป๋าใส่ดินสอกับสมุดค่ะ
กระเป๋าใส่ดินสอกับสมุดครับ
ค่ะ
โอ้บ่ยากเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ มีโชคต่อเนื่องอีกทำบุญไปให้อีกทันทีครับท่านผู้ชม เสียงน้องไหมแก้วก็เป็นเปลี่ยนๆจักหน่อยเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าบ่ค่อยสำบายบ่ครับน้องไหมแก้ว
ค่ะ
ครับบ่ค่อยสำบายเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเสียงบ่ค่อยชัด <laughs> นั่นท่านยิ้มเลยครับ เอฟ ซี เนาะ ไผล่ะบอกเลขน้องไหมแก้ว
ผีแม่ลูกอ่อนค่ะ
ผีแม่ลูกอ่อนบ่บอก
ลูกผีแม่ลูกอ่อน
ลูกผีแม่ลูกอ่อน
ค่ะ
อืมเพิ่นบอกแนวไหนล่ะครับ
เพิ่นเพิ่นบอกเลขค่ะ
ครับเพิ่นเพิ่น
เพิ่นบอกมาเลยค่ะ
เพิ่นบ่ได้เขียนบ่ครับ
บ่ได้เขียนค่ะ
เพิ่นบอกตัวไหนครับ
เพิ่นบอกเก้าสี่ค่ะ
เก้าสี่ห้า
ค่ะ
อืมครับผมเก้าสี่ห้าเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับ เอฟ ซี เก้าสี่ห้าแต่อย่าลืมครับอย่าลืมเลขเก้าหมุนขึ้นเป็นเลขหกครับคือคืองวดที่แล้วล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเลขหกหมุนลงเป็นเลขเก้าก็มีโชคกันครับงวดนี้เอาเลขเก้าหมุนขึ้นเป็นเลขหกเป็นหกสี่ห้าหรือว่าใส่ตรงๆกับเก้าสี่ห้าเนาะครับ
ค่ะ
อืมลูกเพิ่นบอกเป็นคนบอกกับหมู่เพิ่น
ค่ะ ลูกเป็นคนบอก
โอ้ครับครับครับแล้วแม่เพิ่นบ่ได้บอกบ่ครับ
บ่ได้บอกค่ะ
อืมบ่ได้บอกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
ครับผมโอ้ยมีหยังเพิ่มอีกครับน้องไม้แก้ว
กะบ่มีหรอกค่ะ
มีซ้ำนี่
ค่ะ
น้องไม้แก้วเพิ่นก็ฝันสั้นๆเนาะ เอฟ ซี เนาะก็บ่เป็นหยังครับได้เลขสามตัวครับสองตัวเพิ่นบอกบ่
สองโตเพิ่นบ่ได้บอกค่ะ
เพิ่นบ่ได้บอกครับเอาสามตัวไปรวยนำกันเลยครับ เอฟ ซี เนาะงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอบคุณน้องไม้แก้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณค่ะ
ครับผมเนาะ
สวัสดี
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของน้องไหมแก้วค่ะท่านผู้ชม งวดก้อนกับเขาจังๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเก่าหนึ่งเก่าหนึ่งงวดนี้ลูกผีแม่ลูกอ่อนมาหาน้องไหมแก้วอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศล บอกเลขเก้าสี่ห้าเก้าสี่ห้าเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวไว้นำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมหกสี่ห้าหกสี่ห้าค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องไหมแก้ว ประจำงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิงของดีกระเบาแอมลาทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ